สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ กับภารกิจต่อเนื่องนะครับที่ในยังวัดถ้ำเขารังไก่ ในยังตำบล สะพานหินอำเภอหนองมะโมงจังหวัด ชัยนาทนะครับผมเส้นทางบริเวณตรงนี้นะก็หลังจากที่ขึ้นไปสำรวจพื้นที่ถ้ำพระนอนที่ต้องบอกว่าขลังแล้วก็ดูศักดิ์สิทธิ์มากที่หนึ่งนะก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมานะว่าพื้นที่รอบๆจริงๆก็มีถ้ำอยู่หลายจุดเหมือนกันนะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยนะ มันจะมีในส่วนของ องค์ปั้นพระพุทธรูปที่ เยอะมากๆนะ เนี่ยไล่เรียงอยู่ตาม รอบๆภูเขาเนี่ยก็เลย เดี๋ยวจะมา ลองไล่เรียงสำรวจดูกันดูว่าเส้นทางรอบๆนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกถ้ำหนึ่งนะที่ เส้นทางที่มานี่ก็คือ ขับผ่านมาแล้วก็ได้เห็นอยู่เหมือนกัน จริงๆโดยประวัติแล้วเนี่ยคือที่เห็นองค์พระพุทธรูปเยอะๆอย่างนี้นะแต่เดิมเนี่ยเขาลูกนี้ก็มันอยู่ในพื้นที่ของที่ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่สัมปทานอ่ะ ก็เลยมีการสร้าง องค์พระพุทธรูปรายล้อมเอาไว้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ อาจจะกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่โดนระเบิดหินไป ว่าแต่เห็นผมเห็นทางลกแล้วก็ ระแวงนะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้นะวัดก็ กำลังมีการบูรณะพื้นที่นะ ซึ่งแต่เดิมได้ถาม พระอาจารย์ท่านนะที่ ดูแลวัดอยู่ก็เหมือนว่าที่เนี่ย เคยร้างมาได้สักระยะหนึ่งด้วยซ้ำนะ ตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสรูปเดิมนะได้มรณภาพไป แต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้เนี่ยนะก็คือเนี่ยพื้นที่ของภูเขาลูกนี้ที่ยังคง เหลือเอาไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราอาจจะไม่ได้เห็นพื้นที่ถ้ำแล้วก็พื้นที่วัดนี้ ตรงนี้มาถึงแล้วนะ จุดอีกบริเวณหนึ่งหลังจากที่ เดิน มาได้สักระยะอยู่ไม่ไกลกันมาก นี่เห็นเป็นทางเข้าถ้ำตรงนี้นะ พอเห็นพื้นที่ตอนแรกที่ไปสำรวจถ้ำแล้วมันดูลางๆนี่ก็เลยพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ด้วยความที่วัดมัน ถูกปล่อยทิ้งร้างมาได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็มีการมาพัฒนาไป ได้แล้วบางส่วนนะ แล้วก็จะมีการสร้างให้สถานแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เนี่ยโอ้โห เนี่ยลายล้อมภูเขาจริงๆคือตั้งแต่ตอนขับ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก่อนที่จะวนเข้ามาถึงตรงเนี้ย พระพุทธรูปที่เห็นปั้นอยู่ตรงเนี้ย ล้อมรอบภูเขาจริงๆ พยายามจะนับนะแต่ว่า <laughs> หลายตา นี่นะจากบริเวณนี้ ขึ้นมาก็ไม่ได้สูงชันมากแล้วก็อยู่ห่างจากพื้นที่ของถ้ำพระนอนไม่ไกล จุดเด่นที่เราจะสังเกตก็คือองค์พระพุทธรูปนะ จะเห็นอย่างเงี้ยอยู่รอบภูเขาจริงๆด้วยความที่ ภูเขาแห่งนี้เป็นภูเขาหินเนี่ย และเป็นขนาดย่อมๆก็ เหมาะกับการ ทำสัมปทาน ก็ยังดีที่ เรายังคง เก็บรักษาภูเขาลูกนี้ได้นะ โอเคถ้ำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำนะที่ อยู่ในพื้นที่ของภูเขาลูกนี้ ด้านใน มี โอ้อากาศถ่ายเทกว่าที่ถ้ำพระนอนนะ ด้วยความที่เป็นถ้ำเล็กๆด้วย จุดเด่นเลยคือองค์พระพุทธรูปตรงนี้นะ คล้ายๆกับด้านนอกแล้วก็ จุดที่เป็นเหมือน เทพเจ้าของความเชื่อ ของชาวจีนนะมีจี้กง มี พระสังกัจจายแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะ โอ้โหเดี๋ยวดูเพิ่งมาสังเกตว่าพื้นนี่เทียนละลายเลยอะ ส่วนด้านใน มันก็ไม่ได้เป็นถ้ำที่ ลึกลับซับซ้อนนะจุดไฮไลท์จริงๆที่ คนมาเที่ยวชมตรงบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เป็นเหมือน ด้านความเชื่อของ ศาสนาจีนตรงนี้แหละ แต่ว่า ด้านหน้านี้ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เยอะอยู่พอสมควรนะ ไม่ว่าจะกุมารทองนางกวักพญานาค ทศกัณฐ์ ท้าวเวสสุวรรณ พระศิวะพระโอ้ เยอะ แล้วก็ตรงนี้ ว้าวตรงนี้ลายผนังหินดู ดูมีลวดลาย ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นลายธรรมชาติของเขาเนี่ยแหละแต่มันเหมือนเป็นลายน้ำที่มันแบบ เป็นคราบน้ำแห้งๆอะเนาะ โอ้พอมายืนใกล้ๆอ่ะจริงๆผมรู้สึกขลังนะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าเอาจริงด้วยความรู้สึกที่ไปแต่ละถ้ำก็คือผมก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่อยู่แล้วเพราะว่า ด้วยบรรยากาศด้วยสถานที่ที่เรามาในวัดอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่ที่เราควรจะสำรวมเรื่องของกิริยากายวาจาใจเนาะ เพราะฉะนั้นในเส้นทางการสำรวจยังไงก็ มันผมผมเองก็หลายที่อะที่รู้สึกได้แล้วว่าบางทีก็ ไม่ได้บอกกล่าวอย่างเมื่อกี้ถ้ำแรกนะคือ ลุยสำรวจลุยๆเลยแล้วก็โอ้โห สัมผัสเต็มๆ รู้สึกได้เลยว่าคือ เหมือนเหมือนเหมือนเขาตามไปดูว่าผมมาทำอะไรประมาณนี้เนาะนี่เป็นความเชื่อของผมนะแต่ว่าด้วยด้วยบรรยากาศของที่นี่รู้สึกว่ามัน มันเป็นสถานที่ปลีกวิเวกที่สงบที่หนึ่งแล้วก็อย่างที่กล่าวไว้ว่าสถานที่นี้กำลัง พัฒนาให้ พื้นที่นั้นได้กลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่าง อย่างเต็มตัวนะ ด้วยความที่รอบๆเนี้ยอย่างที่กล่าวไว้ว่าผมขับผ่านมาก็โดนเป็นเป็นแหล่งระเบิดหินไปเยอะพอสมควรแล้วอะ พอมันมีสถานที่ตรงนี้ที่มันรองรับในส่วนของพุทธศาสนิกชนที่สามารถเดินทางมาปฏิบัติธรรมได้ก็น่าจะเป็นอีก หนึ่งสถานที่เลยที่แนะนำนะครับผม โอเคกับภารกิจต่อเนื่องนะที่ต้องบอกว่า งดงามด้วย ความเป็นธรรมชาติของภูเขาหินลูกเล็กๆลูกนี้นะเนี่ย ธรรมชาติที่ สมบูรณ์ของมัน รวมถึงบรรยากาศของเส้นทางที่ ดีใจนะที่เห็นว่าสถานที่แห่งนี้กำลังพัฒนาไปได้ หวังว่าพื้นที่ในถ้ำก็คงจะพัฒนาไป ได้มากกว่านี้เนาะเพราะว่าเจอถ้ำแรกไปแล้วเรารู้สึกว่าเสียดายพื้นที่ หลักๆรวมๆวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับก็เป็นภารกิจ ปิดท้าย ไม่แน่ใจว่าจะมี ถ้ำตรงไหนที่สามารถสำรวจได้หรือเปล่าหลวงพ่อท่านบอก มันมีที่แบบขึ้นเขาไปได้อีกเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้ามันมันไม่มีเส้นทางที่แบบขึ้นไปอย่างทางการอย่างพวกบันไดก็คง คงไม่ได้สำรวจอาจจะต้องรอให้สถานที่แห่งนี้มันพัฒนาไปได้อีกในระดับหนึ่งเนาะ เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องข่าวละว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ